สวัสดีครับ ผมกับผมแอปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น EP 2 นะครับ ต่อจากความที่แล้วที่ขึ้นรูปไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานสำเร็จพร้อมส่งแล้วนะครับ ให้ชมงานนะครับ ตัวนี้สเปคนะครับ เป็น ปีกซุปเปอร์โรลเลอร์นะครับ ช่วงชัก 72 เซน รางยาว 1 เมตรกับ 1 เซนนะครับ แล้วก็ตัว พันท้ายตัวนี้เป็นทรงกำคอร่องนิ้วครับ แล้วก็ ยกหนุนแก้มทรงอานม้า คือลูกค้า request เข้ามานะครับ งานที่พร้อมส่งก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็จะมี ลูกดอกให้ไป 3 ลูกนะครับ เป็นหัวพอก แล้วก็จะมียาง ตามนี้เลยครับ แล้วก็ กระบอกม้วนสายตัวนี้ 2 อันนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คกลไกการ ล็อกลูกเบื้องต้นนะครับ อันนี้ safe ขึ้นอยู่นะครับ เหนียวไม่ลั่นนะครับ ปลด safe เหนียวลั่นแล้วนะครับ นี่นะครับ ใส่ลูกใส่ง่ายนะครับ มือเดียวก็ใส่ได้ครับ อยู่นะครับ เหนียวลั่นแล้วนะครับ เหนียวเบานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งของเขานะครับ ตัวนี้สเปคของลูกโรลเลอร์นะครับ เป็น ซุปเปอร์โรลเลอร์ก็จะมีโรลเลอร์ฝั่งละ 3 ลูกนะครับ รวมทั้งหมด 6 ลูก 6 ลูกเป็นอิสระจากกันทั้งหมดเลยนะครับ ลูกคู่ในสุดเนี่ยคล้อง ข้ามรูช่องนี้ได้เลยนะครับ สองฝั่ง หมายถึงตอนใส่ลูกโรลเลอร์เนี่ยสามารถใส่ยางเนี่ยสามารถเกาะยางไว้ที่ปีกก่อนทั้ง2ด้านนะครับ แล้วก็ยกคู่ในข้ามมานี้ ส่วนคู่นอกก็อ้อมทั้ง2ลูก ทั้งคู่เลยนะครับ ก็จะขึงยางได้ตึง แล้วก็ เมื่อเลิกใช้งานก็จะปลดยางง่ายครับ ส่วนการทำงานของระบบโรลเลอร์ของลูกโรลเลอร์ทั้ง 6 ลูกนี้นะครับ ผมก็ได้รีวิวไปแล้ว ในคลิปก่อนหน้านะครับ ก็สามารถไปดูจากรีวิวตรงนั้นได้ครับว่า เขามีความเสถียรแล้วก็ความปลอดภัยขนาดไหนที่เป็นลูกโรลเลอร์เดี่ยว ก็คือผมประกันเรื่องของความปลอดภัยว่า ตัวลูกโรลเลอร์เนี่ยจะไม่หลุดกับไม่ล้มออกมาแน่นอน เพราะว่ามันเป็นการชาร์จเกลียวแล้วก็ยึดน็อตด้านล่างเข้าไปอีก แล้วก็จะมีบูชด้านใน เดี๋ยวผมให้ดูภาพเต็มนะครับ ส่วนท่านไหนที่สนใจหน้าไม้ ยิงปลาสไตล์ประมาณนี้นะครับ สามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ ที่เพจ Ap_Shop หน้าไม้ยิงปลา หรือ Facebook ส่วนตัวของผมปริญญาทองยิ้มนะครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เบอร์โทรก็จะเป็น 082-6510421 ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับในการทำคลิปใน การลงผลงานในครั้งถัดๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ